เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาสัทธานันเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
จากในลำดับนี้จะได้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องศิษย์หลวงปู่น้อย
วัดพระธาตุเมืองหิน กาฬสินธุ์ดินดำน้ำทรง เมืองบนหนุนองค์คนมาตรงโฮมด้วยแห่งศรัทธา บารมีแผ่ไปทั่วลา หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลา ผู้แตกฉานวิปัสสนากรรมฐานยังโร นำรงตนอยู่เรียบง่ายบ่หวังสิ่งใดลาภยศชื่อเสียง พระเถระผู้เรือซึ่งพุทธาคมและเปลี่ยนด้วยเมตตา ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วทิศ หอบเอาชีวิตมาเพิ่งใบ บุญทุกคนจากใสเรื่องใดเครื่องทุนที่ปูมาหนุนมาส่วนโลกขึ้นพร้อมกันหน่อยฮะ พลิกชีวิตผู้ขา ให้นำมา แต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหา ศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาโอนะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกที ราโหสุริยัง จันทังปมุจโส เปิดโลกเปิดตาราหูทุกดิบอยู่ให้เห็นแจ้ง มีแสงธรรมบประคุดนำส่อง อย่าได้เศร้าหมองหุงเฮืองทุกภัยบ่อยากภวชิระโสพลในญาติเบิ่งแง่ลูกหลานเด้อหลวงปู่ พระจิตตาจินดามณีเศรษฐีให้มาโยให้ร่ำให้รวยคือหมู่เนเด้อหลวงปู่ผู้ข้าเรียงเหนือดวงมาของใจกันไทยได้บุตรข้อมาพระสังฆใจพระเสมาว่าเป็นหัวใจเป็นตำนานหานุมานหนังติดทนสีพึ่งบทมหานิยมมหายันพุทธาคมลงอักขระด้วยมือฟูพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พระผงสมเด็จศิลาแรงอาราธนาให้สำแดงให้ลูกมีแห่งสู่ชีวิต โอมว่ามายา สาธุ สาธุ สา ธุ ขอให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์แข็งแรงเด้อสาธุดังๆนะครับ พี่ติ่งถึงกับร้องไห้เลยนะครับนี่คือบทเพลงที่พลิกชีวิตผมแล้วก็พลิกชีวิตทุกคนด้วย เดี๋ยวผมมอบเพลงนี้ให้พี่ติ่งเลยให้กับธรรมะอุทยานนะฮะ ขอบคุณพี่ปุ่นด้วยนะครับขอบคุณพี่แอมนะครับ ร้องช่วยกันได้ไหมฮะดังๆครับ พลิกชีวิต ตุ่มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหา ศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกเท ราหูสุริยา
จันทังปโมจะสู
เปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง ให้แสงธรรมพระอุปคุตนั้นส่องอย่าได้เศร้าหมองหุ่งเฮืองทุกภัยบ่อยากภวชิระโสพลในยามเบื้องแง่งลูกหลานแน่เด้อหลวงพ่อ
สาธุ
ผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนมาด้วยใจศรัทธานะครับขอให้วันนี้ทุกคนกลับไปท่องคาถาหลวงปู่แล้วขอให้พลิกชีวิตทุกคนครับ สาธุดังๆหนึ่งทีครับ
สาธุ
ผมนั่งภาวนาคาถาหลวงปู่ตั้งแต่ขึ้นเครื่องจนลงเครื่อง ขอเทพเทวดาให้เพลงนี้เป็นเพลงประจำองค์หลวงปู่มันสำเร็จจริงๆครับแล้วก็พลิกชีวิตผมผมเชื่อว่าบทเพลงนี้นะครับใครหลายๆคนได้ฟังแล้วก็เป็นเป็นบทเพลงที่ทำให้เป็นกำลังใจให้เกียรติแต่ละคนในการทำงานแล้วก็คาถาหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็มาด้วยใจศรัทธารับประกันนะครับว่าทุกคนกลับไป รวยล้านล้านทุกคนเด้อ
ปรบมือดังๆให้คุณก๊อตจิรพัฒน์ดังๆสักครั้งหนึ่งครับโอ้นี่นะครับ